โอ้เจอของแปลกๆอีกแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี หมาเห่าอะไรแล้วไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับเจอตัวอะไรขู่ฟ่อๆเลย เจอตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราเราไปดูนะครับตอนนี้เรากำลังออกมาหาเห็ดอีกแต่หมาไปเจออะไรอีกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยครับว่าตัวอะไร หมาเราเจอตัวอะไร เสียงอะไรลูก ตัวอะไรเอ่ย แล้วมันกลัวด้วย อะไร ขู่หมาฟัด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  เจอตัวอะไรเข้าไปหน่อย ลูกนก นั่น ลูกนกอะไร ตกลงมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน ลูกนกอะไรตกลงมาเนี่ย ไหนล่ะ ลงมาจากรังบ่ นั่น ลูกนกอะไรเนาะงานนี่ หัวฟูๆยังไงดู ไอ้รังอยู่ไหนอะ นั่นน่ะ นกกระปูดบ่ อืม นกเหยี่ยว นกอะไรเนาะงานนี่ ตกลงมาจากไหนรังอยู่ไหนนี่ โอ้เจอของแปลกๆอีกแล้วครับวันนี้ ลูกนกอะไร ไหนลงมา นกอะไรเอ่ย กลัว ขู่ใหญ่เลย นกอะไรเนี่ย นกลูกป้อนบ่ นกอะไร เดี๋ยวเอาไหม ลูกนกอะไรเนาะงานนี้ครับนี่ ขาดำดำตัวดำดำกาบ่ เอาไงนี่ หาเห็ดมาเจอตัวนี้อีกแล้ว รังอยู่ไหนนะนี่ เฮ้ย เรียกอย่างนี้บ่ เรียกจะ บินหนีบ่งานนี่ เอ้าทำไมล่ะนั่นติดคออะไรนั่น โอ้ย โอ้ย เอาไงครับ เอฟ ซี หารังไม่เจอตกมาจากไหนนะนี่ ลูกนกลูกนก อืม นายเห็นนี่แหละ ลูกนกอะไรวะงานนี่ ฟอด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 อยู่กี่เนี่ย เดี๋ยวดูรังกันนะ หลายไม้หลายมือ ไหนรังเขา ตกมายังไงล่ะ รังก็ไม่เห็น ไหนน้อรังมาเนี่ย ที่ไปรังคืนนี่ จะมาหารังเขาก่อนครับ จักรังอยู่ตรงไหนบัดนี้ นกอะไรเนาะ นี่ที่ว่านกอะไร กาบ่ ขนดำดำ ขาดำดำดำหมดตัวเลย นกกระปูดนะเมื่อกี้เห็นเหมือนนี่นกกระปูดตัวใหญ่บินออกอยู่ นกอะไรเนาะงานนี้เดี๋ยวดูรังกันครับ เจอรังแล้วเจอรังแล้ว นู่นรังอยู่บน รังอยู่บนสุด แสดงว่าตกรังตกรัง นู่นรังอยู่นี่ เดี๋ยวส่องให้ดู ไหนน้องบัดเนี่ย ตกรังตกรัง เดี๋ยว ถ้าผ่านกล้องมองไม่ค่อยเห็น ฟับ นกตกรัง เนี่ยเนี่ยรังเขาไหนนะ นั่นแหละรังเขานะครับนะ เอาไงดี นี่ไงรังเขาเห็นเลยฝั่งนี้เห็นเลยนี่ นี่ฮะ รังใหญ่ซะด้วย นกอะไรเนาะงานนี้ นกกระปูดบ่ เนาะ มันลูกไก่เลย โยนขึ้นไปดูก่อนเนาะ จะเกาะทันไหมเอ้า เดี๋ยวสิเด้อ โยนนะเด้อ ปุ๊บ ปุ๊บเอ้าเกาะได้ด้วยเออ เก่งเว้ยนู่น เกาะไว้นั่นแหละเกาะไว้นั่นแหละไอ้ตกลงมา นั่นนั่นนั่นเข้ารัง เอาละอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวแม่เขาก็เมา มันรังนกอะไร อยู่ไหมกันนี่อยู่เนาะ เข้ารังละเข้ารังละ โอ้ยตกรัง นกกระปูดด้วยนี่ ปีนเข้ารังละปีนเข้ารังละ เข้าได้ไหมเอา เอาเอาโต๊ะอีกนะเอา <laughs> โอ้ยตกจากรัง นกดื้ออย่างเงี้ย ดีนะหมาเราไม่กัด ไปดูฝั่งนู้นบ้าง เดี๋ยวเราจะแอบดูตรงนี้สักครู่เนาะจะดูว่าลูกนกอะไร <laughs> นั่นน่ะ จะเข้ารังเองได้แล้วนะ จะดูว่านกอะไร แม่ก็ต้องมาแน่นอนเลย อ่ะเดี๋ยวเราซุ่มดูนิดนึงว่าเป็นลูกกับนกอะไร ตอนนี้เราก็ยืนรอมาสัก สิบกว่านาทีเนาะแม่เขายังไม่มาเลยครับ แต่ว่าไปดูหน่อยว่าตกรังอีกไหม น่าจะเป็นนกกระปูดนั่นแหละครับเพราะเราเดินมาทีแรกก็เห็น นกกระปูดบินออก ไปดูหน่อยว่าเขายังอยู่บนรังไหมไป น่าจะเป็นลูกนกกระปูดเนี่ย แม่เขาอยู่บนรังไหม กลัวตกลงมาอีกแล้วนี่ อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่บนรังไหม ดูใกล้หน่อยอยู่บนรังหรือเปล่า อ่ะนั่นแหละอยู่บนรังแล้วครับนะ เดี๋ยวแม่ก็คงจะมาแล้วแหละ นกกระปูดแน่นอนเลยนู่น ขนดำๆครับนะ อ่ะอยู่ต่อไปรังนกกระปูดจริงๆเนาะ อ่ะไปหาเห็ดต่อครับปลอดภัยแล้ว เจ้านกน้อย กลับสู่คืนรังก็เรียกนกน้อยคืนรังว่ะ อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สงสัยเป็นนกกระปูดจริงๆ